ญาญ่าอวดผมทรงใหม่ สวยน่ารักจนพี่อั้มยังเข้ามาแซว เป็นนางเอกสาวซุปตาร์ขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับญาญ่า อุรัสยา เสปอร์บันด์ หวานใจของพระเอกซุปตาร์ ณเดชน์ คูกิมิยะ สำหรับสาวญาญ่าแล้วเรื่องความสวยความรักก็ถือว่ายืนหนึ่งแบบสุดๆ เพราะด้วยใบหน้าที่สวยหวานแถมเรื่องการแสดงยังตีบทแตก นอกจากเรื่องความสวยแล้วเรื่องหุ่นของญาญ่าก็ไม่เป็นรองใคร และเป็นที่ทราบกันดีว่าเธอคนนี้รักในการออกกำลังกาย ล่าสุดกับผมทรงใหม่ที่ญาญ่าได้อวดแฟนๆผ่านอินสตาแกรม โดยญาญ่านั้นได้ไปตัดผมหน้าม้ามาเพิ่ม ซึ่งงานนี้หลังจากที่ญาญ่านั้นได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมแล้ว รุ่นพี่ซุปตาร์อย่างอั้มพัชราภายังเข้ามาคอมเมนต์อีกด้วยว่าสวยมาก พร้อมอีโมจิคอนรูปหัวใจอีกด้วยค่ะ